สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับปริมมี่โอหนึ่งชอยอีกแล้วนะคะ
สิบบาทซื้อโทรศัพท์มานอกมาเลยสิบบาทซื้อโทรซื้อโทรศัพท์
เราจะ ไป เราจะไปซื้อน้ำนะคะ
เอาโทรศัพท์มาตาซื้อสิบบาท มาจากโทรศัพท์ เอาละอ่ะ
สิบบาท
ซื้อสิบบาทเอาไหม แล้วไปซื้อยาละ
บอ ซื้อน้ำ สิบบาท เออถ้าเราไปร้านนะคะทุกคน
เนี่ยได้โทรศัพท์ตาไปซื้อได้
อุ้ย ถ้าสมมุติว่าเราไปนะคะก็คือมันจะแบบมันจะมืดเหมือนเดิมนะคะวันนี้ก็ครึ้มๆนะคะ เหมือนฝนจะตกเนี่ยแหละค่ะ ครึ้มๆอ่ะ แล้วเราก็ใส่รองเท้า อันนี้ก็คือรองเท้าเก่านะคะแต่ เราก็ไม่ได้อะไรมากนะคะ อุ้ย ผู้ใหญ่เขาทำอะไรกัน โอ้ยหมาก็มาด้วย โอ้ยสิบบาทใช่ไหมเนี่ย เออใช่ ถ้าเป็นห้าบาทก็ซื้อ หมาหมาแต่ไม่ใช่หมาเราหมาเราอยู่นู่น
ยายบอกเขามีนอเขาได้บอกเขาได้บ่ได้เนาะ
ซื้อน้ำ
เป็นอย่างแล้วถอยแล้วเนาะ
กูไปได้ก็กินน้ำขวดตึงมื้อตึงวันน่ะระวังกระเพาะร้อนนะ อ่ะเย็บ แต่เย็บ
กลับเลย ไม่คุยให้แล้ว เก็บไว้กับเรื่องของ น้ำเขียวเด้อ ทางไปนะคะก็ไม่ไกลแต่วันนั้นเราก็จำมาด้านในนะคะ ไม่ได้มาด้านนอกเนาะ แต่เราก็เดินไปด้านในเหมือนเดิมนั่นแหละ สายไฟที่ทุกคนเห็น ร้านเมื่อกี้ที่ทุกคนเห็นเท้าเราก็คือ ร้านที่เราไปซื้อน้ำเมื่อวาน นะคะ นี่ค่ะ เฮ้ย น้ำเขียวสิบบาทเอง โคตรคุ้ม แต่มันก็สิบบาทอยู่แล้วแหละ เนี่ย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  นี่ก็คือตายายของเราชมตายาย
เล่นหนอไปไหนมานี่
ชนะ
ใส่ชุดใส่ชุดแบบยกไว้แล้วเนาะ ออกอ่ะ
<laughs> นี่นะคะทุกคนตาเรา <laughs>
ยำมาถ่ายคลิป
นี่นะคะยายเรา
ยำมาถ่ายคลิป
ทีนี้ก็บ๊ายบาย